ครับ มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดตะไคแห้งครับ ฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้วล่ะ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่ ไปพุ้นครับ โอ้ งามคักครับดอกนี้ เห็ดตะไคสวยๆ ครับ เอายากจักหน่อยครับ หัวก็แตกพุ้น โอ้ย งามคักดอกนี้พี่น้อง ปานดอกไม้ เอา เป็นจั่งซี้ล่ะครับ คันฝนบ่ตกเนี่ย อ้าว ดอกแตกแล้วครับ โอ้ ดอกนี้ก็เป็นตาเอายากอยู่ครับนี่ โอ้ บ่ยากปานใดครับ ถ้าบายก็ต้องบายค่อยๆ นะครับพุ้นน่ะ คันซั้นนี่ ว้าย แตกหมดครับ ครับ อันนี้ก็ โอ้ ต้องค่อยนะครับ เก็บเห็ดช่วงนี้ต้องค่อยที่สุดครับพุ้น คันบ่ค่อยนี่แตกหมดหมดแล้วครับนี่พุ้น ดอกนี้ก็ไคแน่ครับ ไคแน่อยู่นี่ บ่แตกคักท่อหมู่ ต้องระวังนำครับ คันซั้นก็มุ่นพุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง อันนี้ งามๆ ครับ แตกๆ งามๆ โอ้ ดอกนี้ก็คือกันครับ โอ้ ฝนบ่ตกหลายก็เป็นจั่งซี้แหละครับ นี่ โอ้ แห้งหลายพี่น้อง เห็ดตะไคพู้น มดก็หากินพอมดคือกันครับ โอ้ บ่มีเกือก็มีมดมื้อนี้ โอ้ โอ้ ช่วงนี้มีแต่เห็ดตะไคหัวแตกเนาะครับเนาะพี่น้อง เอา แตกก็แตก โอ้ เห็ดตะไคแห้งพี่น้องเบิ่งดู แดดคักหลาย ถ้าฝนบ่ตกก็จั่งซี้แหละครับ เห็ดก็แห้ง โอ้ แห้งคัก โอ้ ดอกนี้เป็นตาเอายากนะครับพี่น้อง เห็ดตะไค โอ้ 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 เนี่ย แก่นไปไหนก็ขึ้นเด้อ ดอกนี้ไคแน่อยู่ครับนี่ บ่แตกนำหมู่ นี่ ทรงไคกว่าหมู่อยู่ บ่แตก ครับ โอ้ นี่สองดอกหนึ่งครับ แตกแหน่จักหน่อยครับ โอ้ ดอกนี้มีเกือพร้อมครับ โอ้ แห้งปานใดก็มากินเนาะ ไป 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 ขอจักหน่อยนี่ ผู้ละเคิ่ง ผู้ละเคิ่ง ครับ พู้นนะครับ